องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่าเป็นบุญทั้งกลางวันทั้งกลางคืน พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสไว้ว่าชนเหล่าใดปลูกสวนป่าสร้างสะพานรวมทั้งจัด แหล่งน้ำแหล่งน้ำดื่มบ่อบึงที่อาศัยที่พักอาศัย เป็นบุญของ คนที่ทำย่อมเจริญงอกงามทั้งกลางคืนและกลางวันตลอดทุกเวลาชนเหล่านั้นเป็นผู้เดินทางสวรรค์ นั่นคือการปลูกต้นไม้การทำสวนป่า การทำบ่อน้ำทำแหล่งน้ำ เป็นบุญทั้งกลางวันกลางคืนเป็นบุญที่องค์ศาสดาเอกของโลกได้ตรัสไว้ วันนี้เราได้ทำบุญตามที่พระองค์ได้ตรัสไว้เมื่อ 2,600 ปี เพราะเป็นบุญที่เกิดทั้งกลางวันกลางคืน เป็นบุญ ซึ่งองค์ศาสดาของโลกซึ่งใช้หลักวิทยาศาสตร์หลักแห่งความเป็นธรรมดาว่าเป็นบุญโดยแท้ ขอให้ท่านบุญนี้อยู่กับคนปลูกต้นไม้ตลอดไปครับ